สวัสดีค่ะพี่น้อง วิไลวรรณแสงเพชรค่ะมื้อนี้นะคะ อ่าเฮามาถ่าย เอ็ม วี อ่า ของเพลงของน้องธิดาลาวค่ะ มื้อนี้เฮามานะคะ อ่า ร่วมไว้อาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ เป็นเพลงที่
หลังนั้นแจ้งก่อน
อ่า อาจารย์ภูศรีวิไลเพิ่นแต่งขึ้นมาเพื่อให้น้องธิดาลาวร้องนะคะ เพื่อที่จะ
เอาอย่างเอาโทรศัพท์บ่
ไว้อาลัยพระพันปีหลวงของเรานะคะ อ่าคำเว้า อ่าวิไลวรรณอาจจะเว้าบ่ถูกแหน่เด้อค่ะ <laughs> อ่านี่บรรยากาศ เฮาอยู่อยู่ที่เอ่อพระธาตุยาคูร่องคำของเรานะคะ งามอีหลีค่ะบรรยากาศ โอ้เรือนเพิ่นแบบงามแรงเพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นจำลองบ้านโบราณไว้อะค่ะ อืม วิไลวรรณบ่บ่ได้มาโดนแล้วค่ะหลายปีแล้วบ่แม่นสิประมาณแปดปีแล้วค่ะนี่มาเห็นบัดนี้ แบบ อืม จนแบบ โอ้ งามแรงค่ะ ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งเผื่อผู้ใดบ่เคยมาเนาะค่ะเนาะ อ่า นี่ค่ะ สวยมาก เพิ่นจำลองบ้านโบราณไว้ให้เราเบิ่งค่ะ สวยงามจริงๆอืมอันนี้เรือน เรือนไทยอะไรเนี่ย ไทยญ้อกุดจิกบ่ ท่าคันโท นี่ค่ะ อ่า แสงอาจจะบ่พอปานใดเด้อค่ะ เพราะว่าเรามาช่วงค่ำแล้ว สวยมาก มาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่เคยมาเที่ยวนะคะ มาเบิ่ง อยู่พระธาตุยาคูค่ะ อืม เพิ่นเฮ็ดไว้งามอีหลีค่ะ แบบเพิ่นจำลองบ้านโบราณไว้เป็นให้เราเห็นเลยค่ะว่า เออ สมัยก่อนสมัยโบราณเป็นแบบนี้ เพิ่นเฮ็ดคือแรงสำหรับผู้เพิ่นเคยมาแล้วก็ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ สำหรับ อ่า ผู้บ่เคยเห็นก็เนี่ยค่ะ วิไลวรรณเอามาให้เบิ่ง เอามาให้ชมความงามนำกันเนาะ แปดปีแล้วค่ะ ที่บ่ได้มา แปดหรือสิบเนาะประมาณนี้ล่ะ วิไลวรรณก็บ่ได้อยู่ไกลเด้อค่ะอยู่ร้อยเอ็ดเรานี่ล่ะแต่ว่า ก็บ่บ่คิดว่าเพิ่นจะเฮ็ดได้งามปานนี้แหมค่ะ <laughs> คือมาเบิ่งอีกบัดนี้จนโอ้โฮแต่ก่อนเนี่ย ตอนนั้นวิไลวรรณเคยมารำถวายอยู่ค่ะ จะจะบ่มีแบบนี้จะเป็นร่มไม้จะเป็นอันนี้ธรรมดาแล้วก็มีสถานที่ อ่าให้เรากราบไหว้นะคะแต่ว่าบ่บ่เพิ่นบ่ได้จำลองหมู่บ้านขึ้นมาให้เบิ่งแบบนี้ วิไลวรรณเคยมารำถวายอยู่นี่ สองหรือสามเทื่อนี่ค่ะ สวยงาม
ไปเจี๊ยบไป น้อยก็อยู่ไสล่ะ
พู้นน่ะทีมงานทีมงานถ่ายทำเรา <laughs> มาถ่ายทำ เพลงของน้องธิดาลาวมื้อนี้นะคะ
สองไงน่ะไปไสล่ะ
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ก่อนสวัสดีค่ะก่อน
จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ
นี่ <laughs> ลูกสาวมาหาแล้ว อ่ะ วิไลวรรณขอจบแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะไปไปเลือกเฮือนไผเฮือนมันบัด
ไปเลือกเรือนไผเรือนมันบ่ลูกปะเราซั้น <laughs>
นี่น้อยข่อยไปไสล่ะสองไอ้
ผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีค่ะลูก